สวัสดีครับ วันนี้ผม CGame GamerTV นะครับผม วันนี้ จี เอ็ม นะครับ เขาได้แจกโค้ดมาแล้วนะครับ ก็คือคือโค้ดหนึ่งโค้ดนะก็คือโค้ดเบรุนะครับ Rank G นะครับ โค้ดเบรุ Rank G นะครับ จี เอ็ม ได้แจกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีเบรุ Rank G อยู่ห้าตัวนะครับ ถ้าผมใส่ไปอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นหกตัวนะครับ เดี๋ยวโค้ดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ จี เอ็ม ได้อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คือนี่ Battle Pass มังกรนะครับ ก็คือสัตว์ขี่มังกรกับเสือนะเป็นตัวสีส้มนะครับ แล้วก็มีอัปเดตพาร์ทดอกคูณสองมา เอออะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ผมยัง พาร์ทยังไม่ครบนะ ก็เรามาใส่โค้ดตรงนี้เลยครับ โค้ดนี่ครับ G เบรุนะฮะ หรือ ชิลูนั่นเองนะฮะ ของเกมนี้นะฮะเขาชื่อว่าชิลูนะ ก็คือ G ชิลูนะ กดใส่ไปเลยครับ ได้แล้วฮะ นี่ฮะ ได้แล้วนะคุณดูเวลหนึ่งนะ โอ้ อย่าลืมใส่โค้ดนี้กันเยอะๆนะครับ ผมขึ้น ตรงนี้ให้นะครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับผม